วันใกล้จะตกดิน พระเอกหนุ่มของเราก็เดินมาเจอต้นมะพร้าวหลายต้นเป็นทิวแถว แต่มันแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าบนต้นมะพร้าวมันไม่มีลูกขนุนเลย เปล่าได้นุ่นขึ้นโยมันรู้หลอกปลาไปกินมั้งอ่ะหลอกปลาไปกิน พระเอกเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าวแก้กระหาย เขาก็เลยตัดสินใจปรับลง โหลดขึ้น ปรับลง โหลดขึ้น มึงเปล่าๆของตาปลายไว้หลังเออ ฮะ เร็วๆความพยายามของเขาก็มาถึงจุดสุดท้าย เร็วๆเขาก็ไม่สำเร็จ เขาลงมายืนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่าแม่ ฉันก็ยังไม่ได้กินน้ำมะพร้าว ไม่มีทาง ไม่มีทาง ลิงที่อยู่บนปลายพร้าวก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า
ขึ้นมาในตับระเบิดนี่ทางกองลุย
แห่ก่อนไว้แล้ว กูยิงตายทั้งลิงกับปลายเอกตัน
โรปี้ไอ้ด้วยกอง
อย่าอย่าไปตาไก่โต๊ะแต่แกมันเตี้ยซื้อล้านซื้อล้านบริเวณซื้อล้าน ปันนี้นะแกนะ ตอนเดียวคุยเป็นนักร้องนะกูก่อนนี่เป็นนักร้องกูป้านักร้องเอิ้นมาร้องให้พี่น้องกว่าก่อน วันนี้นายห้างได้ติดต่อมาโดยตรงเลย
ได้ดู
นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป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  ให้ได้เล่าแกกูทำให้โก้ให้แก ฮันเด้อนึกตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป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  ท่านผู้ชมครับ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  ท่านผู้ชมจะได้ว่านักร้องปฏิบัติความสามารถมาดมาดมาด ศิลปินคนนี้ไหนไหนไหนเดี๋ยวใจเท่ อย่าแคบเลย อย่าวิ่งให้พิษเล่นรอดีจนเหมือนกัน ศิลปินคนนี้ไหนไหนไหน ก็เป็นนักร้องปฏิบัติความสามารถมาดมาดมาดท่านผู้ชมครับครับครับ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังยังยัง ในโรงป่าร้อยเลยกูกันแล้ว ฮะ ไม่ร้อยมึงว่าวิ่งให้โจกเล่นจ้ะ หากว่าตั้นพร้อมแล้วแล้วแล้ว ท่านจะได้พบกับครับครับครับศิลปินนักร้องที่นิสัยดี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 เหล้าไม่กิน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  อ่ะ ถึงกินแต่ยาไม่สูบสูบสูบ ถึงจะสูบแต่ก็ไม่ขอขอขอ ถึงขอแต่หม้อก็ไม่ตีตีตี เอาหมู่บ้านครอบมันนะครับ ท่านผู้ชมครับถึงตีแต่เอดก็ไม่เป็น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  ถึงเป็นแต่ไม่ตาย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 โหงโหงโหงกูไอ้ตัวช่วยไม่เกลียดแต่ได้กูเกลียดได้เปรตดู อะไรแกมาห้อง ปนี้ตะเละตะตรุด แลกไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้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  นี่มึงเข้าใจไหมแต่กูเล่นมึงเข้าใจไหมไม่ไม่ไม่ ไอ้แก้วคือทำไมจำเป็นมึงหยุดได้ไม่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  มึงไม่หยุดใจไม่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 จัดแม่แม่มึงแม่มึง ตอนว่าบายกูนี่กูเจอแบบว่าติดบ้านนั่นตัวดิ คือมึงไม่ต้องแรงเลยก็ใจไม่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  ผมกับกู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  ปัดนึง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 เคยว่ามาอยู่หน้าบ้าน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 แม่ตั้มขึ้นว้าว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 ก็จะมากูกูกูไอ้ต้อง